สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการ review อุปกรณ์ gaming gear ผม totsakan นะครับ คลิปวิดีโอนี้ไม่เชิงเป็นอุปกรณ์ gaming gear นะครับ แต่ว่า notebook gaming gear ควรจะมีสิ่งนี้เอาไว้ครับ เพราะที่เราจะ review จะเป็นฐานตั้ง notebook ของ signo Spectro Spectro CP ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นฐานตั้งที่วางอยู่ข้างใต้ notebook เพื่อที่จะช่วยระบายความร้อนของ notebook เวลาที่เราใช้นานๆก็จะมีพัดลมใหญ่ๆอยู่สอง สองตัวนะครับ เป็นพัดลมขนาดประมาณเกือบเกือบสิบสองเซนติเมตรครับ สิบเอ็ด เซนกว่าๆ มีไฟ อาร์ จี บี ให้ด้วย ปรับความแรงของพัดลมได้ถึง หก ระดับ แล้วก็มี สิบ โหมด Color แบบไอตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยก็มี สิบ โหมดให้เราปรับนะครับ มี ยู เอส บี สอง พอร์ต แต่แม่งก็ต้องเสียไปแล้ว หนึ่ง พอร์ต เพราะว่าต้องเอามาเสียบ เดี๋ยวจะไปให้ดูอีกทีหนึ่ง สามารถปรับความชันความสูงได้ เจ็ด ระดับสเปค เออ อืม ช่างแม่งเถอะป่ะ โอเค แอล อี ดี Display มันมี แอล อี ดี ด้วย เดี๋ยวไปดูตัวจริงดีกว่า นี่คือหน้าตาตัวจริงๆของเขานะครับ ภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สองชิ้นจะมีสาย สายหนึ่งชิ้นนะ มีตัว ตัว ตัวมันเออ หนึ่งชิ้นนะครับ โดยก็จะมีหน้าตาพัดลมแบบนี้ใหญ่นะ ถือว่าพัดลมใหญ่มาก รองรับ notebook ได้ถึง สิบแปด นิ้วนะครับ พวกหน้าจอ สิบแปด นิ้วก็สามารถวาง วางเต็มๆได้เลย มันวางปรับระดับยังไง นี่ มันจะมียกตรงนี้ อ่า ยกตรงนี้ก่อนอันนึง แล้วก็จะมียกตรงนี้ ทีเนี้ย เวลาเราปรับอะนะ มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ มีร่องอยู่ ถ้าเราอยากได้ร่องนี้ก็จะอย่างนี้ ปรับได้อีก ปรับได้อีก แล้วปรับได้อีก นี่อย่างเงี้ย อ่า นี้ก็สูงหน่อย ถ้าแบบกำลังดีอ่ะ ประมาณนี้ ข้อที่สอง อ่า มีสองฝั่ง ชึบ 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 ข้อที่สอง อ่า โอเค เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เออ แต่เดี๋ยวก่อน มันมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ข้างใต้ เนี่ย แต่คนจะงงว่า เอ๊ะ มันคืออะไร มันเอาไว้ทำอะไรนะฮะ เจ้าสิ่งนี้ มันเอาไว้เสียบตรงนี้ คือเสียบเอาไว้ เพราะว่าเวลาที่เราเอา notebook เข้ามาใส่เนี่ย มันจะได้ไม่ไหล แต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบอะรู้สึกมันเกะกะ ตอนทอน notebook เวลาวางมันต้องพอดีพอดี เฮ้ย สาย อืม ไม่ต้องมีสายแม่งเลย นี่ฮะ เฮ้ย พอดีว่ะ โคตรจับ เอาจริง เอาไอ้นี่ออกดีกว่า เกะกะชี้เหงเลย <laughs> นี่ หน้าตาเขาแบบนี้ ว้า นี่มัน notebook ที่มีแค่ไม่กี่สิบเครื่องในไทย เดี๋ยวก่อน เก็บนี่ก่อน อ่ะ เรามาดูที่ตัวเจ้านี่ก่อน มันต้องทำการ ต่อไฟ ด้านหลังเนี่ยจะมี ยู เอส บี อยู่สองตัว ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องสละไปเลยหนึ่งตัว เพื่อที่จะจ่ายไฟให้พัดลมทำงานนะครับ เออกูมีที่จ่ายไฟใกล้ๆไหม อ่า ต้องเป็นอันนี้สินะ จ้าเอ๋ ไฟไม่เข้าก็คงต้องเปิด notebook สินะ อืม อืม อ่า notebook เปิด on อ่า โอเค อ่ะ ทีนี้พอเราต่อ เปิดไฟจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ย หน้าจอ แอล ซี ดี ของตัว ของตัวที่ฐานตั้งเนี่ย เขาก็จะมีขึ้นมาว่า อ่า สามารถปรับพัดลม มันจะมีอยู่ทั้งหมด หก ระดับ เห็นไหม มันจะมี ยู ห้า นี่ อันนี้ปรับความแรงของพัดลม เราปรับแรงไปสุดเลย notebook เล่นนานๆ เครื่องมันร้อนอยู่แล้ว อ๋อ ลมออกแบบค่อนข้างสัมผัสได้เลย โหมดไฟ กดปุ๊บเปลี่ยนทันที มีอยู่ สิบ โหมดให้เราปรับนะครับ ก็จะมี อาร์ จี บี ไฟวิ่งอ่ะ ที่ว่ารู้สึกว่าเออมันโอเค อันอื่นก็จะเป็นสีแช่ เวลากดอย่างสีแดงอย่างเงี้ย ด้านข้างก็จะ ก็จะแดงไปเลย มีไฟรอบด้านนะครับ นี่ มีไฟรอบด้าน สีแดง สีเขียว สี ฟ้า ฟ้าหรือน้ำเงินวะ น้ำเงิน อันนี้ฟ้า อันนี้ม่วง อันนี้จะเป็นไฟเฟด ไฟก็จะค่อยๆเฟดขึ้นเฟดลง แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย ไฟวิ่งวนๆ ติ้วๆ อย่างไรก็ตาม อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ <laughs> ไม่แนะนำให้ใช้ โอเค เอาเป็นแบบ Full อาร์ จี บี อย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ผมว่าผมชอบบนนี้แหละนะ ส่วนตัวของ เจ้าตรงนี้เนี่ยสามารถ ปิดได้ เอามาโชว์ไฟอย่างเดียว เห็นไหม ไม่หมุนละ ดีนะ แบบกดปุ๊บปุ๊บปั๊บ สั่งการทำงานง่ายดาย อ่า แล้วก็เอา notebook วาง แชวบ คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าส่วนใหญ่แล้ว notebook เนี่ย มันจะระบายความร้อนแบบ ข้างใต้ นั่น ร้อยสิบเครื่องในไทยกู เนี่ย คือความร้อนมันจะถูกระบายออกจากข้างใต้ตรงเนี้ย ถ้า notebook ที่วางในที่ที่มันอับ ความร้อนจะสะสมและทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันตก แต่ notebook ดีๆ บางรุ่นก็ระบายออกด้านหลังอย่างนี้เลย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มัน มันออกด้านล่างหมด มันก็เลยกระจุกกันทำให้เครื่องมันประสิทธิภาพมันตก ความร้อนมันขึ้น นะ นี่ก็ระบายออกด้านหลัง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าไอ้พวกเนี้ย แบบถึงจะระบายออกด้านหลังแล้ว แต่ไอ้พวกเนี้ยก็ยังช่วยได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราเล่นนานๆ เครื่องมันก็ร้อน ไอ้เนี่ย มันก็ทำการเพิ่มลมใส่เข้ามา ระบายความร้อนออกจากเครื่องนั่นเองนะครับ มันก็ช่วยทำให้เครื่องเราสามารถบู๊ได้นานขึ้น ผมว่ามันสูงไปว่ะ อืม เราเป็นข้อสุดท้ายสิ ชึบ เอ้ย ผมว่าข้อสุดท้ายกำลังพอดีว่ะ เออ เข้าท่านะ แล้วมึงทำ อาร์ จี บี มาข้างใต้ทำไมเนี่ย กูไม่เห็น <laughs> อืม กูไม่เห็นมันเป็น อาร์ จี บี มันมัน ปะโถ นี่นะคาใจ คืออยากรู้ว่าแล้วถ้าปิดไฟอ่ะมันจะเห็นป่าวะมึงว่ามันเห็นไหม
ไม่เห็นหรอก
เฮ้ย ต้องเห็นดิ เขาอุตส่าห์ทำมา เฮ้ยมันจะไม่เห็นจริงเหรอวะ
ไม่เห็นด้านใต้นี่ไง ด้านใต้
ปิดหมดชึบ
เพื่อ
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นตรงใบพัดนะ
มันจะไปเห็นได้ยังไง notebook มันก็หนา
เอ๊ะ
บ้าปะเนี่ย
กูจะเอาอ่ะกูจะไฟ
มันได้แค่ข้างๆเท่านั้นแหละ
เออไม่เห็นจริงด้วยว่ะ เออแต่ด้านข้างมันเห็นเอ้าดับไปเฉยเลยว่ะ
ก็คอมมึงดับ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ my god อ้าวคอมกูดับแบตกูหมด ไม่ได้ชาร์จเลยโอเคก็ ประมาณนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับการ review เจ้าตัว ที่รอง notebook นะครับ เป็นหนึ่งใน มันไม่เชิงว่าเป็น gaming gear นะแต่ว่าสำหรับ notebook gaming
เป็น อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ช่วย
ช่วย
notebook gaming แล้วกันนะครับ notebook gaming เวลาเล่นนานๆเนี่ยมันร้อนพอเกิดความร้อนเนี่ยความเดือก็จะตามมา ตอนนี้กูเริ่มเดือแล้ว โอเคงั้นกูลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะครับถือว่าไม่แพงนะเมื่อก่อนเคยเจอของไอ้เนี่ย Cooling Master เป็นพันเลย แบบเป็นฐานวางอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มีพัดลมพัดลมเล็กกว่านี้ด้วยแต่อันนี้เขามีแบบ อาร์ จี บี วิ่งเก๋ๆใช่ไหมหกร้อยเก้าสิบใช่ไหมดีมใช่ดิ
ใช่ใช่ก็ใช่ใช่ก็ได้
อ้าวไม่ยอมตอบอีกนะดูราคาก็ได้
ใช่ใช่
อืมหกร้อยเก้าสิบจริงๆด้วยนะระบบระบบไฟสิบโหมดมีหน้าจอดิจิตอลบอกการทำงานปรับไฟควบคุมจากตรงนี้ได้เลยเปิดปิดนู่นนี่นั่นก็ดูโอเคนะครับใช้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะพับเก็บได้ เฮ้ยชึบ จึ๊บจึ๊บแล้วก็เอาอันนี้ ใส่ ไม่รู้ให้มาทำไม ส่วนตัวไม่ไม่ใช้นะมันเกะกะ แต่ว่าคือคือมันสามารถถอดมาเสียบมากั้นตรงเนี้ย พอมันพอมันมีที่กั้นอ่ะ notebook คุณก็จะไม่ไหลไม่ไหลลงไป ประมาณนี้แหละเผื่อเวลาตั้งแบบยกสูงมันก็จะไม่ไหลก็สามารถใช้ที่กั้นได้ก็มีที่กั้นมาให้ นี่ อืม รู้ไหมเอาไปให้ใครใช้ เอาไปให้ปะปีใช้ปะปี ปะปีใช้ notebook ฝั่งผม นั่นแหละครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ